รัฐบาลย้ำ ห้า เหตุผลสำคัญที่ต้องเดินหน้าโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท โดยคุณชัยวัชรงค์โฆษกรัฐบาลเปิดเผยว่าเพื่อให้เกิดการฟื้นตัวอย่างมีประสิทธิภาพเต็มศักยภาพของประเทศไทย รัฐบาลจำเป็นต้องดำเนินนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท โดยได้กล่าวอ้างถึง ห้า เหตุผลตามที่คุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งก็คือเศรษฐกิจไทยส่งสัญญาณเติบโตลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงก่อนเกิดสถานการณ์โควิด เศรษฐกิจไทยขยายตัวได้เพียง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี ห้าสาม ถึง หกสอง ที่ผ่านมา ข้อที่สอง เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวช้ามาก ซึ่งแม้ว่าเศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัวแต่เป็นการฟื้นตัวที่เติบโตต่ำ ข้อสาม การลงทุนของไทยอยู่ในระดับต่ำและต่ำกว่าหลายประเทศ ซึ่งเมื่อพิจารณาข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี ห้าสาม ถึงปี หกสอง สัดส่วนการลงทุนต่อ จี ดี พี ของไทยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต่ำกว่าการลงทุนในหลายประเทศ ข้อสี่ อัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่อง ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเพิ่มจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี มาอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ทำให้ประชาชนขาดกำลังซื้อและมีแรงกดดันเรื่องหนี้ครัวเรือนสูง และข้อห้า วิกฤตเรื่องการขาดสภาพคล่องในตลาดเงินและตลาดทุน เห็นได้จากการปล่อยกู้ของสถาบันการเงินลดลงต่อเนื่อง รวมทั้งการระดมทุนผ่านตลาดทุนก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือห้าเหตุผลสำคัญที่รัฐบาลจำต้องเดินหน้าโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งทางโฆษกรัฐบาลก็บอกว่าแม้ว่ารัฐบาลได้เดินหน้าทุกเครื่องจักรกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งการฟื้นระบบสร้างบรรยากาศการลงทุนใช้เครื่องมือด้านการค้า เอฟ ที เอ นำเสนอแลนด์บริดจ์โครงการขนาดใหญ่มูลค่าการลงทุนกว่า หนึ่งล้านล้านบาท และเชิญชวนการลงทุนด้านเทคโนโลยี Data Center ซึ่งจากการวิเคราะห์แล้วรัฐบาลมีเหตุผลเพียงพอที่จะสนับสนุนความจำเป็นในการผลักดันโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โดยเชื่อว่าเมื่อเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเต็มสูบแล้วทำให้เกิดสภาพคล่องสร้างความสามารถในการใช้จ่ายปั๊มเงินลงระบบจะทำให้เกิดการกระตุกทางเศรษฐกิจครั้งสำคัญนะครับ ซึ่งรัฐบาลได้วิเคราะห์ปัญหาทางเศรษฐกิจกำหนดวางแนวทางแก้ไขเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการใช้จ่ายเพิ่มกำลังซื้อในระบบเศรษฐกิจเกิดแรงจูงใจในการผลิตการลงทุนเพื่อให้เกิดการกระตุกปั๊มแรงขับเคลื่อนในระบบเศรษฐกิจและเป็นนโยบายที่รัฐบาลเชื่อว่าจำเป็นในสภาพเศรษฐกิจเติบโตช้าฟื้นตัวช้าก่อนที่เศรษฐกิจไทยจะเติบโตช้าเรื้อรัง นี่คือคำยืนยันอย่างชัดเจนจากทางโฆษกรัฐบาลนะครับว่ามีความจำเป็นอย่างมากสำหรับโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งณตอนนี้ก็กำลังรอความเห็นจากคณะกรรมการในภาคส่วนต่างๆให้ครบถ้วนและก็จะมีการสรุปโดยคณะกรรมการเงินดิจิทัลชุดใหญ่นะครับก็จะมีการพิจารณาและนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหากผ่านคณะรัฐมนตรีก็นำเข้าสู่การพิจารณาของสภาตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปแต่รัฐบาลยืนยันไม่ถอยเดินหน้าเต็มที่เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายครับ